สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่นลูก
เมื่อกี้มันถึงไหนแล้วอ่ะ
โอ้ปม
ฉันจะทิ้งเธอไว้นะโดเร
ปม
มาก็ดูตรงโน้นสิเขียนอยู่ว่ามี
มอนกับ
สี่ร้อยห้าสิบหก คน
นะ
โอ้
ทำไม
ลูกโป่ง
ยเดี๋ยวสิ
ตรงนี้เลย
ลอยฟ้าครับผมว้าวโด
นี่ตามได้เบอร์หนึ่งเลยเหรอเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ
โดราเอมอนกับสไปเดอร์แมน
สุดท้าย
สู่ความว่างว้างอันไกลโพ้นไปแล้ว
ไม่
เดี๋ยวผมลองสไลเดอร์หนังเงือกดู
ฉันแค่กำลังนับเลขหมอบอกว่าการนับเลขเนี่ยช่วยเรื่องความจำเสื่อม
ปึ้ง โอ้ย
ฉันไม่ได้โง่ที่จะบอกให้
จะไปเจ้าแมนจะอยู่
นี่จะมาที่นี่
ร่วง
นี่
ทำไมแก่จนความจำจะเสื่อมอยู่แล้ว
เลย
อายุปูนนี้ควรจะนั่งกินอาหารที่ลูกสะใภ้ทำให้กินสิ จากนั้นก็นอนลงบนพื้นอุ่นๆ นั่งดูหลานทำอะไรน่ารักน่ารักนะ
แล้วพ่อแม่นายล่ะ
สวัสดี
ได้กินอาหารที่ลูกสะใภ้ให้พวกเขากินบ้างหรือเปล่าไหนตอบสิ
สวัสดีฉันชื่อว่าโดราเอมอนนะ เออดู
อีกอย่าง ฉันใกล้จะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลองลง
อะไรนะ
หมอประจำตัวบอกว่า
มาก่อน สวัสดีครับ
ในหัวจะมีก้อนเนื้อ
ผมชื่อว่าสไปเดอร์แมน
ใครอยากได้ปักเอก
กดทับสมอง
ผมจะ
เรนโบ
อยู่
ลองเดินดูว่า
ก้อนเนื้อเหรอ
ใครอยากได้ปักเอกเรนโบ
เนื้องอกไงเรา
พี่ค่ะ
ให้พี่บ้างเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บ
พี่ต้องหยิบมาก่อน พี่เดี๋ยวพี่จับสองคน
ใครอยากได้ป๊อปอี
เอ้ ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเจอกันอีกนะยังอารมณ์ร้อนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลย
ใครอยากได้ป๊อปอี แล้วให้ให้ให้สดให้ลูกโป่ง
เฮ้ยแต่ก็นั่นแหละ แกไม่ใช่คนธรรมดา จอดหน้าแบบนี้นี่ ฉันเลี้ยงแกมาให้ที่ซุกหัวนอนสอนอะไรต่างๆให้แกมากมาย
ไป แล้ว บินขึ้นไปบนฟ้าเลยครับสไปเดอร์แมน
แกเล่าหลายอย่างไปถึงฉันมากกว่าที่ฉันติดค้างแก
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแกจะหนีฉันทำไม
มันตูด
ฉันไม่ได้หนีแก ฉันแค่อยากมีอิสระ
สิบ
อิสระ นี่
ตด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 
อยากอิสระเหรอ
อย่ามาตีกันสระ
มันมีไวชีวิตได้ทำไมไม่ไปโบกธงประท้วงซะล่ะ อ๋อลืมไปแกมาจากเกาหลีเหนือนี่ ก็ไปโบกธงเกาหลีเหนือสินะ
สวัสดี
นี่ลุกขึ้นมานี่เลย
หนูชื่อ
ลุกขึ้นมาฮะโอ้ยโอ้ยแผลไปที่คอนี่เธอนี่เองนี่หัวขโมยเงินของฉันมาเอาเงินของฉันมาเงินฉันอยู่ไหนเอาเงินของฉันมาเอาเงินของฉันมา
เดี๋ยววันนี้หนูจะมาว่ายน้ำ
เฮ้ยอะไรวะ
มีคนจะมีคนลงมาอีก
แกเป็นใคร
ใครอ่ะ อ้าเลยแบน
ฉันถามว่าแกเป็นใคร ฉันฉันเหรอก็ฉันคือ ส่งกีฮุนแห่งสังมุนดงยังไงล่ะ
เฮ้ยไอ้ซังมุน ฉันยังเคลียร์กับยายเด็กนี่ไม่จบ
เออผมขอโทษนะครับแต่ว่าคือผมก็มีเรื่องด่วน กับน้องสาวคนนี้ด้วยเหมือนกันนะ
ไอ้เวรนี่แกเป็นอะไรกับนางนี่
เฮ้ย
เฮ้ยขำอะไรวะเนี่ยเธอแล้วแกล่ะเป็นอะไรกับเธอวะฮะโอ้ดูโกเฮงก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพวกชอบหากินกับเด็กแกมันพวกกุ้ยชัดๆเลยหรือแกสั่งเธอให้มาขโมยเงินฉันวะ
เฮ้ย
ไอ้กุ้ยนี่มันจะทำร้ายผม
ไอ้กุ้ยเนี่ยมันจะทำอะไรเพื่อน
ใครก็ได้วิ่งมาทางนี้แล้วช่วยเราด้วยอันนั้นพวกเขามาแล้วทางนี้ครับมีไอ้กุ้ยกับหัวขโมยไอ้นี่กุ้ยไอ้นี่หัวขโมยไอ้นี่นะ
นักเรียนตัวลูกกระเป๋า What the แมว อ้า ผมตกจากหลังคาทุกคน
ผมอยากจะขอต้อนรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยใจของผม
มาเลย
ทุกท่านที่อยู่ที่นี่จะได้เข้าร่วมเกมที่แตกต่างกันหกเกมภายในเวลาหกวันผู้ที่ชนะได้หมดทั้งหกเกม
ไปเลยไม่จะมายุ่งกับฉัน ไปไปหาผัวใหม่ดีกว่า
จะได้รับเงินรางวัล
เอ้าผัวใหม่กันยักเจอ
มหาศาล
แล้วเราจะเชื่อพวกคุณได้ยังไงอ่ะ
นางนางสวัสดีจ้า
จู่ๆก็มอมยาสลบแล้วก็ยึดมือถือกับกระเป๋าตังค์แล้วก็พาเรามาที่ประหลาดประหลาดแถมยังโผล่มาบอกว่าจะให้เงินมหาศาลในเล่นเกมเนี่ยนะ
สวัสดีจ้าทำไมตัวเตี้ยจังเลยจ๊ะ
จะให้พวกเราเชื่อได้จริงๆเหรอ
เราเองก็ลำบากใจที่ต้องทำไปแบบนั้น
แกไม่ตลกมากจิ
แต่ในระหว่างที่พาทุกท่านมาที่นี่เราจำเป็นต้องเก็บเป็นความลับ
เนี่ย เมื่อกี้ขำนะ
เมื่อเกมจบลงแล้ว
นางเงือก
เราจะคืนทุกอย่างให้ท่านครับ
แล้วทำไมพวกคุณถึงต้องใส่หน้ากากไว้เหรอคะ
เราไม่สามารถเผยหน้าตาและข้อมูลส่วนตัวของพนักงานให้กับผู้ที่เข้าร่วมทราบได้
ผม ผมจะกระโดดขึ้น ครับผม
มันเป็นมาตรการเพื่อความยุติธรรม เข้าใจเราด้วย
ผมไม่เชื่อที่พวกคุณพูดหรอก
ขึ้นแล้ว
คุณหลอกล่อ ลักพาตัวและกักขัง อ้างเหตุผลต่างๆนานาเพื่อจะปิดบังใบหน้าตัวเองไม่ให้พวกเรารู้ ทำผิดกฎหมายขนาดนี้แล้วทำไมเราต้องเชื่อด้วยล่ะ
ผู้เล่นหมายเลข สองหนึ่งแปดโชซังอู
ว้า ยนางเงือกดูสิ
ว้าย
อายุ สี่สิบหก ปี
นี่ดูข้างบนสิ
อดีตหัวหน้าทีมสองที่ Joy Investment
โอ้ย
นางเงือกกำลังแสง
แอบยักยอกเงินของลูกค้าเพื่อไปลงทุนในอนุพันธ์แล้ว future option แต่เกิดล้มเหลว
ฉันเลืองแสง ได้
ปัจจุบันสูญเสียเงินไป หกร้อยห้าสิบ ล้านวอน
ว้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดคิมิโอกติดหนี้
ย
ห้าร้อยสี่สิบล้านวอนหนึ่งหนึ่งแปดโอยาอุกติดหนี้
จะไม่แมนอยู่ในบ้านเออนางเงือก
หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านวอน
ฉันเลืองแสง
สามสองสอง จางมีแทติดหนี้ แปดร้อยแปดสิบ ล้านวอน หนึ่งหนึ่งเก้า โนสังอุนติดหนี้ หนึ่งจุดสามเก้าล้านวอนสามหกเก้า
ดูดิ
พักจูอุนติดหนี้ เก้าร้อยล้านวอน
ดู เห็นไหมฉันไฟสีแดงฉันไฟสีแดงฉันไฟ
ทุกทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุด
อ้าวทุกคน
เพราะไม่มีเงินชดใช้หนี้ที่ตัวเองก่อเอาไว้
สไปเดอร์แมนไฟสีแดง
ตอนที่พวกท่านเจอเราครั้งแรก
อ๋อ
ไม่มีใครไว้ใจเราเลยใช่ไหมครับ
หนูจะจีมีเก็บจัง
แต่หลังจากเราเล่นเกมกัน และพวกเราก็มอบเงินเมื่อท่านเล่นชนะตามที่เราสัญญาไว้
ตอนนี้เสียงสุดเลยตอนนี้ ว้า
พวกท่านจึงไว้ใจเราและอาสาที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันที่เราเสนอไป
อู้
ด้วยความสมัครใจใช่ไหมล่ะครับ
อู้ จะเก็บยังไงเนี่ย
ผมจะให้โอกาส
ทุกคน
ทุกๆท่านได้ตัดสินใจกันอีกครั้ง
โดเรมอนไฟสีฟ้าว้า
ทุกท่านจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมที่ไร้ทางออก
เดี๋ยวทุกคน
และโดนเจ้าหนี้เพื่อที่จะแข่งขันแบบ
ลูกเลยนะ
อ๋อ
ยุติธรรม
ฉันสวยมาก
เราจึงไม่สามารถเผยข้อมูลจนกว่าจะถึงเวลา
ฉันสวยหรือเปล่าทุกคน
เออโทษนะครับ
ทุกคนมาคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าฉันสวยหรือเปล่า
เงินรางวัลที่ได้เนี่ยคือเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอครับ
คอมเมนต์นะคอมเมนต์ยังความยังไม่คอมเมนต์หรอยังไม่คอมเมนต์หรอโอ้โหใจร้ายอ่ะ
เงินรางวัลจะถูกสะสมหลังจากที่เกมจบไปในแต่ละเกม
เฮ้ยฉันไปแล้ว ฉันไป
เราจะสรุปเงินรางวัลหลังจากจบเกมที่หนึ่งให้ทุกท่านทราบพร้อมๆกัน ถ้ามีใครไม่อยากจะลงแข่ง
โจ
สามารถแจ้งให้เราทราบได้เลยครับ
โด ทุกคนกด subscribe นะ ยังไม่กดดีกว่ายังไม่กดดีกว่าหือใจเลยอะ